สำบายดีทุกคนเด้อ คลิปนี้สิออกไปนอกก่อนแต่สิไปตลาดกัน แล้วก็สิไปเปลี่ยนเงินแหน่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดินทางกันดีกว่า ไปตลาดหลักแปดพู้นแหละ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสก่อนเพราะเพราะว่าเป็นคนแพ้แพ้ฝุ่นเนี่ยกับอีกอย่างมันกับเป็นไข้กับก็เริ่มดีลงหน่อยหนึ่งถ้าถ้าบ่ใส่ก็เดี๋ยวมันสิกลับมาเป็นเป็นหวัดเป็นไออีกโอเค เดี๋ยวสิเอาโทรศัพท์ใส่เอาใส่นี่เพราะว่าสิขับรถเด้โอเคไปเดินทางกันจักหน่อยไปเดินทางกัน <coughs> ยังบ่ได้นึ่งข้าวกลับมาจั่งจั่งสินึ่งขับรถก็คอท่อซอดอยู่เสียงดังแปลกๆหน่อยหนึ่งอืม <coughs> ก็สิบ่ได้เว้ากับกับกล้องหลายดอกทุกคนเอ้ยลืมปิดไฟคอกไก่เลย เดี๋ยวไปปิดไฟคอกไก่ซะก่อนจั่งออกเดินทางกันคลิปวิดีโอนี้น่าสิสั่นแงกๆหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้มีกันกันสั่นกล้องอยากจะได้กล้องโก โกโปรมันก็ยังบ่มีเงินซื้อทุกคนเลยใช้กล้องโทรศัพท์มือมือถือถ่าไปซะก่อนอีกอย่างก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามกันเด้อทุกคน <coughs> ไปเดินทางกัน <coughs> อืมหญ้ากระชอนก็เริ่มขึ้นอีกอีกแล้ว ยังบ่ตัดยังบ่ฮอดเดือนใช่ไหมเพราะว่าฝนตกดินมันชุ่มก็เลยขึ้นมามาอีกอืมคนหากระแจหัวกันจะสิปะอยู่ไสเบิ่งก่อนอืม ไขครัวกัน มีรถบ่ รถไปเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเงินก่อนแล้วก็ ไป ตลาดหลักแปดต่อ หาซื้อ ผลไม้นะ ไปก่อน ใส่ไว้ฝากไว้นะมีตำรวจ ชอบเลยบ่ เขาไปแวะเป็นเงินในเซเว่นก่อน โอเคเปลี่ยนเงินเรียบร้อย โอ้เบรกติดพอ ตลอด ตลาดกันใช่ป่ะ อืม ซื้อหมากพริกนี่เด้อ เอา สาวพัน เอานี่ ฮะ ต้น ดาวตัวนี้ดีกว่า
อย่างเดียวบ่
ฮะ
เอาอย่างเดียว
ได้ อ่ะ ดีซื้อแล้ว จะพาซื้อมามังกรกันต่อ แล้วก็ จะออกมาเลย คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยคลิปนี้ <coughs> แบบว่า เนี่ย ตัวที่ว่าฟัง
เก้าพันสามหมัก พอบ่
ได้
เออสามโลสามสาม เดี๋ยวเด้อ
ได้ ได้แล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีมีส่ำนี้ก่อน มานอนพักผ่อน บ่หาก็ ซาเป็นไข้